สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้าน
สวัสดีค่ะ
ครับผม ท่านผู้ชมทางบ้านวันนี้เป็นวัน ครบกำหนดประมาณ1 เดือนกับอีก2 วันที่ คุณต่ายได้มานวดบำบัด กับหมอบิ๊กบอสหรือหมอเทวดาตาบอดนะครับเดี๋ยวผมจะไปถามความรู้สึกเนาะ กับคุณกระต่ายนะว่าก่อนที่มามีความรู้สึกยังไงและมีอาการยังไงครับพี่ต่ายตอนแรกก่อนที่มา มีความรู้สึกยังไง
ก็ต่างกันมากค่ะ ตอนแรกที่เป็นเลยคือ เป็นแบบขยับไม่ได้มีแต่เสียใจนอนร้องไห้
ทางด้านไหน
<laughs> ข้าง ข้างขวาค่ะ ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย
ค่ะ ทั้งแขนทั้งขวา ซีกขวา
ขยับไม่ได้
พอ ขยับไม่ได้เลยมีแต่
รู้สาเหตุไหมว่ามันเกิดจากอะไร
ยังไม่ทราบสาเหตุ
โรงพยาบาลเขาบอกว่ายังไง
โรงพยาบาลเขาบอกว่าต้องใช้เวลาอีกนานค่ะ เพราะว่ายังตรวจหาสาเหตุยังไม่เจอเลยตอนนี้
และเขาบอกไหมว่าระยะเวลาการรักษาทางโรงพยาบาลใช้
เขาบอกว่าต้อง 1 ปีขึ้นไปเขาว่า
เวลาเท่าไหร่ 1 ปีขึ้นไป
ค่ะ หรือว่าอาจจะนานกว่านั้น
และหลังจากที่ได้มาบำบัดกับอาจารย์ล่ะ มีความรู้สึกยังไงและก็มีการเปลี่ยนแปลงไงพูดท่านผู้ชมทางบ้านฟังหน่อย
ก็เปลี่ยนแปลงขึ้นเยอะมากเลยค่ะ ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาน่ะ คือแฟนอุ้มลงคือเดินไม่ได้ หลังจากมานวดบำบัดได้2 วัน กินยาได้2 วันกับอีก1 คืน ก็คือ เดินได้ค่ะอาจารย์ เดินได้ถึงจะไม่แข็งแรงแต่ว่าก็ดีขึ้นมากค่ะ
มีความรู้สึกว่าอยากจะเดินมีกำลังขาขึ้นใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
และทีนี้พี่ต่ายมีความรู้สึกยังไง บอกท่านผู้ชมทางบ้านเป็นวิทยาทานหน่อยว่า
ก็ดีใจค่ะ ไม่คิดว่ามันจะหายเร็วขนาดนี้
โอเคและก็มีความรู้สึกยังไงกับท่านผู้ชมทางบ้านหรือว่ามีคนที่ติดตามเราทางช่องทาง Facebook YouTube หรือโซเชียลทุกอย่างที่ว่าพี่ต่ายเป็นหน้าม้าให้อาจารย์
ค่ะ ค่ะ คือก่อนหน้านี้คือส่วนตัวคือไม่ได้รู้จักกับอาจารย์บิ๊กบอสมาก่อนนะคะ เพิ่งจะมารู้จักตอนที่ ป่วยนี่แหละค่ะ ตอนเข้าโรงพยาบาลก็มีคนแนะนำมา ส่วนใครที่ว่าเป็นหน้าม้าคือมันไม่ใช่นะคะ
อาจารย์ได้จ้างพี่ต่ายไหม
ไม่ค่ะ
มีแต่พี่ต่าย มาจ่ายค่าครูให้อาจารย์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พร้อมกับซื้อฟุตเมทริกทานใช่ไหม
ค่ะ
ถึงดีขึ้นขนาดนี้
ค่ะ
และมีความรู้สึกยังไงกับทางบ้านบางคนที่คิดต่างจากเราว่าพวกเราพากันสร้างภาพหลอกชาวบ้านทั่วทั้งประเทศ
ค่ะ คือมันไม่ใช่อย่างที่คิดนะคะ คือไม่ได้รู้จักกับอาจารย์มาก่อนเลย แล้วก็อยากฝากให้ใครที่ยังป่วยอยู่นะมา เข้ามาลองดูก่อนค่ะ ค่อยเข้ามาศึกษาดูก่อน
ถ้ายังไม่เจอกันอย่าเพิ่งตัดสินใจใช่ไหม
ค่ะ
ก็คือว่ามันมีเคสบางเคสเนาะคือมาคอมเมนต์ว่าพวกเราอ่ะพากันร่วมหัวกันสร้างภาพเพื่อหลอกชาวบ้าน
ค่ะ
ทำมาหากินอะไรประมาณนี้
คือไม่ใช่เลยค่ะ เพราะว่าไม่ได้รู้จักกับอาจารย์บิ๊กบอสมาก่อนเลย
ก็คือ ผมเชื่อในอย่างหนึ่งเพราะผมบำบัดสุขภาพพระภิกษุสงฆ์สามเณรแม่ชีฟรีทั่วประเทศ และที่สำคัญผมเป็นผู้พิการทางสายตาตาบอดสนิทมา7 ปีทั้งสองข้าง ผมก็คงไม่จะมีเจตนาร้ายที่จะไปหลอกชาวบ้านอะไรอย่างนั้น เพราะผมก็อยู่ในศีลในธรรมสำหรับใครเนาะที่มีปัญหาสุขภาพ อยากมีชีวิตชุบชีวิตใหม่ เหมือนกับคุณกระต่าย หรือใครหลาย ๆ คน ผมก็ยินดีนะ ที่พร้อมจะบำบัดให้ แต่สำหรับท่านไหนที่มีเจตนาที่คิดไม่ดีกับพวกเรา พวกเราก็ไม่ถือโทษโกรธเคือง เพราะว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิดใช่ไหมพี่ต่าย
ค่ะ
แต่เรารู้กันเนาะว่าการกระทำของพวกเราเราทำอะไรเราทำดียังไงใช่ไหม ในเจตนาของผมสำหรับท่านใดนะครับที่ เห็นโพสต์นี้หรือคลิปนี้ ผมก็ขอแผ่บุญกุศลจากที่ผมได้ดูแลบำบัดพี่ต่าย ให้เดินได้ภายใน2 วัน ก็ขอให้ทุกท่านได้รับบุญกุศลตรงนี้ เนาะให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะครับ และท่านใดที่อยากบำบัดสุขภาพดีขึ้นอย่างเช่นพี่กระต่าย ก็ยินดีต้อนรับนะครับผม สำนักงานแพทย์แผนไทยสายสัญญาหมอเทวดาตาบอดนะครับผมพร้อมที่จะดูแลบำบัดสุขภาพ และก็ ให้พี่ต่าย มีอะไรพูดจากใจจริงฝากกับทางบ้านหน่อยสำหรับคนที่คิดลบ คิดว่าพวกเรา
ค่ะ
สร้างภาพอะไรประมาณนี้
ค่ะก็คืออยากให้เปลี่ยนความคิดแล้วก็ อยากให้มาลองดูค่ะลองมาบำบัดดูว่ามันจะเป็นยังไงลองมาหาอาจารย์ดู ก็คือมันดีขึ้นเยอะมากถึงมันจะไม่หายยังไม่หาย100%แต่ว่า ก็ดีขึ้นแบบ
สามารถใช้ชีวิตได้ไม่เป็นภาระ
ค่ะ ช่วยตัวเองได้ค่ะไม่เป็นภาระ
ก็และสำหรับท่านไหนที่ป่วยเนาะผมก็ขอเป็นกำลังใจหนึ่งนะครับ จากบุญกุศลที่ผมได้สร้างมา ในระยะเวลา 5 ปีเต็มๆ จากการบำบัดคนป่วย หลายคนมากๆ และดูแลบำบัดคนป่วยที่เป็นพระสงฆ์ผมก็ขอส่งบุญตรงนี้นะ ให้ผมกับท่านได้มีบุญสัมพันธ์กัน ได้มาบำบัดช่วยเหลือเกื้อกูลกันครับผมสำหรับวันนี้อาจารย์ก็ขอขอบคุณพี่ต่าย นะ และก็ ที่เปิดโอกาสที่ให้อาจารย์ได้ นะครับผมดูแลบำบัดสุขภาพและขอให้พี่ต่ายมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้น เดินขึ้นแข็งแรงขึ้นอ่ะ เพื่อเป็นวิทยาทานพี่ต่ายลุกขึ้นหน่อยครับ ยกมือขึ้นข้างที่มันตายมาเมื่อก่อน แกว่งไปแกว่งมา ยกขึ้น เดินครับ เดินกลับไปกลับมาเลย bye bye กล้องหน่อย ครับ bye bye กล้อง แรงๆเลย ครับผมสวัสดีครับ